สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจนะครับพบกับผมพี่ปิงโอเคอีกแล้วนะครับ Isuzu Mahanakorn นะฮะสาขาเพชรบุรีตัดใหม่วันนี้มาส่งมอบรถนะฮะเป็นลูกค้าเก่าเนาะของ Isuzu Mahanakorn นี่แหละเป็นของผมเองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูนะฮะว่า พี่เขารู้จักผมได้ยังไงแล้วก็ประทับใจผมไหมรถที่ได้รับ ตามกำหนดที่ที่ตกลงกันไหมแล้วสวยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
อ่าชื่อคุณหน่อยวิรัตดีประเสริฐนะคะโอเคค่ะได้ค่ะ
อ่าพี่หน่อยนะ โอเคปัจจุบันพี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่พี่
ทำงานอิสระค่ะ
พนักงานอิสระนะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นยังไงแล้วออกรถกับผมยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะใช้เงินดาวน้อยด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
จบตามโปรไหมพี่
จบค่ะ
จบตามโปรนะ
ค่ะได้ค่ะ
ตกลงกันไว้ยังไงจ่ายตามนั้น
จ่ายตามนั้นค่ะใช่ค่ะ
จ่ายตามนั้นนะแล้วรถเป็นยังไงพี่สวยไหม
สวยค่ะถูกใจ
ถูกใจนะเขาเรียกว่าประทับใจเออนี่เป็นรูปปลาแล้วมีหัวใจประทับใจ
ค่ะ ค่ะถ้าจะ ค่ะ
ขอถามพี่หน่อยนิดนึงรู้จักปิงปองได้ยังไงพี่
ค่ะ รู้จักปิงปองได้ไง ตอนแรกเริ่มต้นจากการที่เอารถคันเก่ามาเข้าศูนย์เช็คสภาพ
อ่า
แล้วก็มาทักเจอหน้าแล้วก็เขาเดินมาทักทาย
ก็เซฮัลโหลกัน
say hello กัน แล้วก็ปรากฏว่าต่อมาก็มา return คันเก่ามาเป็นคันก็ปิงปองเป็นคนดูแลค่ะ
ก็ดูแลแล้วนี่นี่นี่ก็มาออกคันใหม่ให้ลูกนะ
ค่ะ คันใหม่ค่ะใช่ค่ะคันที่สอง
นี่น้องน้องเจสวัสดีครับนี่เดี๋ยวขอเข้ากล้องหน่อยที่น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 ี่มันยืนตรงนี้เลยนี่นะนี่
ค่ะ ค่ะ
คันใหม่นี่ของลูกนะ
ค่ะของลูกชายค่ะ
นะของลูกชายของลูกชายก็เขาก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
ก็มาออกให้ลูกนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเอ่อไม่ทราบเป็นยังไงบ้างผมบริการพี่หน่อยซื้อกับผมเนี่ยสองสามคันแล้วเนี่ยผมบริการน่ะ
ประทับใจ
ประทับใจนะประทับใจยังไง
ประทับใจ ประทับใจอัธยาศัยดีดูแลประกันทุกอย่าง
ติดตามนะติดตามอ่าติดตามแนะนำนะฮะแนะนำแล้วก็ติดตามเนี่ยอะไรที่ผมพอมีความรู้หรือมีข้อมูลอะไรให้เนี่ยผมก็จะแนะนำลูกค้า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
โดยเฉพาะพี่หน่อยเนี่ยก็เป็นเป็นลูกค้าผมเนี่ยที่ที่หลายปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับติดตามมาโดยตลอด
มี
ก็ขอบพระคุณพี่หน่อยมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยว วันนี้ก็รีวิวสัมภาษณ์สั้นๆเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันว่า
ค่ะ
สวยตามที่เรา ตกลงกันไว้ไหม
ตรงวันน้อยใหม่ค่ะได้ค่ะ
อ่าแล้วก็นี่ผมมีของให้น้องเลยนะแต่มันติดไม่ยากหรอกแต่ไปติดเอาเองผมไม่ออกสื่อว่าอะไรอยากรู้ว่าอะไร
ของแถม ค่ะ
ทักเข้ามาในเพจนะครับ ของอะไรเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์วันรับรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อ่ะโอเคไม่ไม่บอกไม่บอก
ค่ะ
เอฟ ซีเดี๋ยวไว้เจอกันตัวเป็นๆแล้วก็มาออกรถกับผมผมให้ทุกราย
ค่ะ ไป ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ อ่ะสวัสดีหน่อยน้องเจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเค